กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผมกราฟกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอในวันนี้นั้นจะเป็นเรื่องราวประวัติตัวละคร tighnari ชายหนุ่มสุดหล่อผู้มากความสามารถหัวหน้าของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าแห่งสถาบันซูเมรุนั่นเองครับโดยก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมเนื้อหาประวัติของตัวละครชายหนุ่มสุดเท่คนนี้นั้น ผมก็คงจะต้องขอแนะนำร้านเติมเกมราคาถูก Junebiko Shop เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Tower of Fantasy Moonlight Blade และเกมต่างๆอีกมากมายเลยนะหากเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากใช้บริการก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook โดยผมได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ description แล้วนั่นเองครับ ผู้คนที่เดินผ่านป่าอวิทยาบางครั้งก็จะพบกับหัวหน้าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า เขามีใบหูที่ใหญ่อย่างมาก มีหางที่ยาวและใบหน้าที่ยาวไว หากไม่สังเกตดูให้ดีแล้วก็เราอาจจะคิดว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตตัวน้อยหายากชนิดหนึ่งในป่า แต่ขอเพียงแค่คนคนนั้นได้สัมผัสและพูดคุยกับเขา ผู้คนก็จะได้รู้นะครับว่าเขาเป็นคนที่พูดจาชัดถ้อยชัดคำมั่นคง หนักแน่น อย่างเช่น กรุณารอก่อนดูจากเสื้อผ้าของคุณแล้วเนี่ยคงเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่จะเดินทางไปขายของที่ซูเมรุสินะ นั่นน่ะมันผิดทางแล้วนะ กลับมาก่อน เอาละหันหัวของคุณกลับไปแล้วมองตรงไปเห็นไหมทางนั้นน่ะมีแต่ต้นไม้ขึ้นจนทึบไปหมดอากาศก็ชื้นหนักมองยังไงมันก็ไม่ใช่ถนนสายหลักที่มุ่งหน้าเข้าเมืองได้เลยนะเอ๊ะพอสังเกตดูดีๆแล้วเนี่ยน้ำที่คุณเตรียมมาทำไมมันน้อยอย่างนี้ล่ะฉันจะแบ่งน้ำให้คุณนิดนึงแล้วกันนะอย่าคิดว่าในป่าฝนไม่จำเป็นต้องเตรียมน้ำดื่มสะอาดสิถ้าดื่มน้ำในป่าซีซัวระวังตื่นขึ้นมาอีกทีจะนอนพังงาบพังงาบเอานะแน่นอนว่าหากนี่เป็นแผนการท่องเที่ยวสำหรับคุณแล้วแล้วก็ก็ถือว่าคุณใช้หัวคิดได้น้อยแล้วล่ะนะหลังจากที่ tighnari พูดทั้งหมดไปนั้นเขาก็ได้ตระเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมจัดเตรียมไว้เสร็จสรรพก่อนที่สหายที่หลงทางคนนี้จะรู้สึกตัวซะอีกหลังจากที่เขารู้สึกตัวเขาก็ได้เอ่ยถามขึ้นมาว่าคือคือขอบคุณนะแต่ฉันขอถามหน่อยได้ไหมว่าคุณเป็นใครอ่ะเมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับเหล่าลูกทีมของหัวหน้าพิทักษ์ป่าก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาแล้วก็เอ่ยขึ้นมาว่าท่านนี้คือลูกพี่เอ้ยไม่ใช่สิหัวหน้าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่ามีนามว่าท่าน tighnari น่ะนอกจากการบำรุงรักษาป่าฝนเบื้องต้นแล้วเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่ายังประสบปัญหามากมายที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ายที่ถูกยึดครองโดยพลการเพลิงที่ถูกสร้างขึ้นมาจากการทำลายพืชพันธุ์ไหนจะยังมีขยะที่ใช้ในการดำรงชีวิตอีกกองหนึ่งอีกซึ่งทั้งหมดนั้นจะกลายเป็นแหล่งก่อให้เกิดมลพิษขนาดใหญ่แถมยังมีกองฟืนที่ยังมอดดับไม่หมดสำหรับสถานการณ์พวกนี้แล้วนอกจากจะแก้ไขปัญหาตรงหน้ายังต้องจัดการโน้มน้าวตักเตือนผู้ที่ก่อเรื่องเหล่านี้อีกต่างหากซึ่งบางครั้งการตักเตือนก็ไม่ได้ถูกถ่ายทอดไปถึงอย่างถูกต้องนักหลังจากที่ tighnari เข้าร่วมกับทีมพิทักษ์ป่าสถานการณ์เหล่านี้ทั้งหมดก็ดีขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า tighnari มีกลิ่นอายของนักวิชาการที่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจและพร้อมที่จะสั่งสอนบทเรียนให้กับพวกที่ก่อเรื่องอย่างไม่ไว้หน้าที่สำคัญกว่านั้นในระหว่างที่สอนอีกฝ่าย tighnari ได้ใช้วิธีถ่ายทอดสิ่งที่ถูกต้องและเหตุผลที่เกี่ยวข้องในรูปแบบที่อีกฝ่ายนั้นสามารถเข้าใจได้ง่ายๆในมุมมองของ tighnari คู่มือการเอาตัวรอดในถิ่นทุรกันดารเหล่านี้เป็นความรู้ประเภทหนึ่งและต้องใช้ทักษะในการทำให้ทุกคนยอมรับฟังความรู้เบื้องต้นเหล่านี้การพูดตรงไปยังประเด็นที่ทำให้เกิดความผิดพลาดของอีกฝ่ายและสิ่งที่เสี่ยงก่อให้เกิดอันตรายเหล่านั้นมันมีข้อดีมากกว่าที่จะให้คำแนะนำแบบ ลวกๆอาจเป็นเพราะเหตุนี้นั่นเองครับ tighnari จึงค่อนข้างไม่พอใจกับอาคาชาเทอร์มินอลของสถาบันเท่าไรความรู้ควรเป็นสมบัติที่เป็นของสิ่งมีชีวิตทั้งปวงพวกมันควรได้รับอ้อมกอดอันอบอุ่นจากผู้ที่ใฝ่หาความรู้ในตัวพวกมันแทนที่จะถูกจำกัดไว้เพียงแค่เครื่องมือเอาตัวรอดที่มีการแจกจ่ายอย่างจำกัดน่าเสียดายในฐานะนักวิชาการรุ่นเยาว์ tighnari ยังไม่มีพลังมากพอที่จะต่อกรกับทั้งสถาบันตอนนี้ทำได้แค่เพียงพยายามมากที่สุดในขอบเขตที่ตัวเองจะทำได้แต่ความจริงแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่สวยงามอย่างที่วาดหวังไว้เพราะงั้นป่าอวิทยาเลยมักจะพบเห็นคนโง่ดวงซวยก้มหน้ารับการสั่งสอนจาก tighnari อยู่เป็นประจำในตอนที่ tighnari นั้นเดินทางมาถึงหมู่บ้านแกรนฮาวาเป็นครั้งแรกเขาเป็นเพียงสมาชิกธรรมดาของทีมพิทักษ์ป่าเช่นเดียวกับหัวหน้าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าคนอื่นๆได้ใช้ในสิ่งที่ตัวเองเรียนรู้มาเพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อมของป่าฝนยังจะดีสักกว่าไปเข้าร่วมกับโครงการใหญ่ๆลึกลับที่น่าสงสัยพวกนั้นของสถาบันนี่คือความตั้งใจเดิมของ tighnari ตั้งแต่ที่เขาออกจากสถาบันมาเมื่อจบการศึกษาจากคณะอเมริทาและเข้าร่วมกับทีมพิทักษ์ป่าหลังจากเข้าร่วมทีมได้ไม่กี่วันเขาก็ได้พบว่าในทีมพิทักษ์ป่าเองก็มีปัญหาอยู่มากมายเช่นกันถึงแม้ว่าสมาชิกในทีมจะมีความกระตือรือร้นในการปกป้องป่าฝนแต่ก็ยังขาดการจัดการวางแผนในการทำงานและคำแนะนำทางวิทยาศาสตร์ที่เข้มงวดการพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ต้องพบเจอกับความยุ่งยากมากมายแต่การปล่อยผ่านไปมันก็ไม่ใช่นิสัยของ tighnari เช่นเดียวกัน tighnari นั้นจึงเริ่มต้นดำเนินการเพื่อปรับปรุงสถานการณ์ขึ้นโดยทันทีไม่ว่าจะเป็นการจัดทำบันทึกลาดตระเวนป่าเชิงวิทยาศาสตร์มอบหมายงานตามจุดแข็งและจุดอ่อนของแต่ละคนอีกทั้งยังจัดอบรมประวัติศาสตร์ธรรมชาติให้กับสมาชิกในทีมอย่างสม่ำเสมอด้วยความร่วมมือกันอย่างแข็งขันของทีมด้วยความร่วมมืออย่างแข็งขันของทีมลาดตระเวนในป่าทำให้ประสิทธิภาพการลาดตระเวนของป่าวิทยานั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ของหมู่บ้านแกรนฮาวาได้รับการจัดระเบียบเป็นอย่างดีทำให้นักวิชาการผู้รอบรู้คนนี้กลายเป็นลูกพี่ในสายตาของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทั้งหลายไปโดยปริยายและแล้ววันหนึ่ง tighnari ก็พบว่าคำที่เพื่อนร่วมงานเรียกเขานั้นเปลี่ยนไปมาหาหัวหน้าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าบันทึกประจำวันเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วกรุณาตรวจสอบด้วยมาหาหัวหน้าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าฉันเก็บสิ่งของสิ่งหนึ่งได้บริเวณหุบเขาชินวัตรตอนนี้เอาไปไว้ที่สำนักงานจัดการของสูญหายแล้วนะแย่ละแซกวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้มาหาหัวหน้าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าวันนี้คุณเห็นมันบ้างหรือเปล่าตอนแรกเขาก็คิดว่าคงแค่พูดผิดไปแต่พอหลายครั้งเข้าตัวของ tighnari ก็เริ่มสงสัยพวกเรามีตำแหน่งมาหาหัวหน้าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่านี้ด้วยเหรอหรือว่ามันเป็นการเลียนแบบการเรียกเจ้าหน้าที่มหามาตรากันยังไงฉันก็ขอเว้นกระบวนการระหว่างนั้นไว้ในฐานที่เข้าใจด้วยภายใต้การยืนกรานของ tighnari ทุกคนจึงหันมาเรียกเขาว่าท่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอาจารย์หรือคุณ tighnari มาหาหัวหน้าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่านั้นมันฟังดูยิ่งใหญ่เกินไปหน่อยตัวของฉันนั้นรับไว้ไม่ไหวหรอกนั่นเป็นส่วนหนึ่งของเหตุผลที่ tighnari กล่าวออกมากลัวว่าจะมีใครพูดถึงเรื่องตลกร้ายของเจ้าหน้าที่มหามาตรากับกลไกมหามนตรานะสิซึ่งนี่น่ะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ tighnari ไม่ได้บอกออกไป การละครั้งหนึ่งดอกไม้ที่มีสีสันสดใสในป่าได้กลายมาเป็นชื่อที่ชื่นชอบของชาวซูเมรุคนจำนวนไม่น้อยนิยมซื้อพวกมันไปเพื่อตกแต่งห้องและมันก็ค่อยๆกลายเป็นที่นิยมมากขึ้นอย่างช้าๆแต่น่าเสียดายที่ดอกไม้พวกนี้เมื่อนำออกจากป่าฝนมักจะมีสีสันสดใสอยู่ได้แค่วันหรือสองวันเท่านั้นถึงแม้ว่าจะถูกดูแลรักษาอย่างดีก็ตามดอกไม้ที่สูญสิ้นความสดใสไปผ่านไปไม่นานก็ถูกทิ้งให้กลายเป็นเพียงขยะเน่าเสียอยู่บนพื้นไม่ว่าใครที่เห็นต่างก็รู้สึกถอดถอนใจถ้าปล่อยไว้แบบนี้ต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนไม่เพียงแต่ปัญหาขยะมลพิษเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความเสี่ยงของการทำลายระบบนิเวศป่าฝนในระยะยาวอีกด้วยซึ่งเหล่าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่านั้นก็กังวลเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน tighnari จึงได้เสนอขอความร่วมมือจากแผงขายดอกไม้ในเมืองทีมพิทักษ์ป่าจะส่งคนไปช่วยเจ้าหน้าที่แผงเก็บดอกไม้โดยไม่คิดค่าธรรมเนียมใดๆแต่ในขณะเดียวกันเจ้าของแผงขายดอกไม้ต้องแจ้งลูกค้าทุกคนที่มาซื้อว่ามีบริการเพิ่มเติมที่หากนำดอกไม้สดมาคืนในวันที่สองจะได้รับใบเสร็จหนึ่งใบแล้วหลังจากนั้นอีกสามวันให้เอาใบเสร็จนี้มาแจ้งลูกค้าทุกคนที่มาซื้อว่าจะสามารถแลกเป็นเครื่องประดับดอกไม้แห้งได้แน่นอนว่าเครื่องประดับดอกไม้แห้งนั้น tighnari เป็นคนรับผิดชอบสอนทีมพิทักษ์ป่าให้ทำขึ้นมาส่วนเรื่องค่างานฝีมือน่ะเหรอจะจ่ายเท่าไรหรือไม่จ่ายก็ล้วนแล้วขึ้นอยู่กับคนซื้อดอกไม้ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับการขายของเพื่อการกุศลเงินส่วนหนึ่งจะกลายมาเป็นค่าแรงให้กับเจ้าของแผงดอกไม้ที่คอยเก็บดอกไม้มารีไซเคิลและเงินส่วนที่เหลือทีมพิทักษ์ป่าจะนำไปใช้เพื่อบำรุงรักษาป่าฝนต่อไปความร่วมมือนั้นดำเนินไปอย่างราบรื่นเจ้าของแผงดอกไม้ลดปัญหาที่ต้องเดินลึกเข้าไปในป่าฝนเพื่อค้นหาดอกไม้ทั้งยังเพิ่มรายได้ทีมพิทักษ์ป่าเองก็ได้ใช้แผนวิทยาศาสตร์เพื่อควบคุมกระบวนการและปริมาณการเก็บดอกไม้และในขณะเดียวกันก็ได้รับเงินทุนเพิ่มเติมส่วนคนที่ซื้อดอกไม้มาไม่เพียงแต่ได้รับช่อดอกไม้ที่มีอายุขัยอันสั้นทั้งยังได้รับของที่ระลึกที่สามารถเก็บรักษาไว้ได้นานอีกด้วยผลลัพธ์เป็นที่น่าพึงพอใจแต่ก็ยังมีคนในทีมพิทักษ์ป่าที่ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ห้ามเก็บดอกไม้นี้ตั้งแต่แรกล่ะ tighnari ที่ได้ยินคำถามแบบนี้ถึงกับต้องส่ายหัวไปมาอีกทั้งหูของเขาก็ยังกระดุกกระดิกไปมาเช่นเดียวกันคิดคำนวณตื้นๆแบบนั้นไม่ได้หรอกนะถ้ามีข้อบังคับใช้ที่เคร่งครัดเกินไปจะเป็นเหมือนอาจารย์ที่แสนเข้มงวดที่สอนให้ทุกคนทำสิ่งต่างๆแต่กลับไม่สามารถทำให้ผู้คนเข้าใจได้พอคนไม่เข้าใจพวกเขาก็จะแหกกฎอย่างดื้อรั้นมันเป็นจิตวิทยาน่ะถึงตอนนั้นไม่สนใจชื่อเสียงของทีมพิทักษ์ป่าแค่จัดการกับพวกที่ขโมยดอกไม้อย่างผิดกฎหมายพวกเราก็ยุ่งพอแล้วและความนิยมเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปไม่ต้องกังวลอีกไม่นานความสนใจของผู้คนก็จะเปลี่ยนไปที่อื่นแล้วล่ะคำพูดนี้มีประโยชน์มากพวกทีมพิทักษ์ป่าสามารถเข้าใจมันได้ทันทีโดยเฉพาะคอนเล่ลูกศิษย์ตัวน้อยของเขาที่พยักหน้าเห็นด้วยอย่างสุดใจเครื่องประดับดอกไม้แห้งที่อาจารย์สอนก็เป็นที่นิยมในหมู่เด็กๆเช่นกันนะเนื่องจากคนในเผ่าพันธุ์เดียวกับ tighnari นั้นมีจำนวนน้อยและมีร่องรอยที่ไม่แน่ชัดผู้คนจึงมองไปที่ tighnari และได้รับความรู้สึกว่า tighnari นั้นเป็นคนที่ค่อนข้างสันโดษอยู่เสมอแต่สถานการณ์ของ tighnari ดูเหมือนจะแตกต่างออกไป แม้ว่าเขาจะอุทิศตนเองเพื่อการวิจัยทางวิชาการและไม่สนใจความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลแต่เขาก็บังเอิญได้พบกับเพื่อนมากมาย tighnari ในวัยเยาว์ที่ศึกษาอยู่ในสถาบันซูเมรุเพราะมีผลการเรียนที่ยอดเยี่ยมนักเรียนหลายคนจึงมักจะมีคำถามที่ให้เขาช่วยสอนอยู่เป็นประจำพอสอนเสร็จแล้วก็มักจะมาพร้อมกับการขอถ่ายรูปหมู่ตัวของ tighnari นั้นงุนงงเล็กน้อยแต่ก็ตอบตกลงทีละคนทำให้ความประทับใจที่ว่า tighnari ทำได้ทุกอย่างทั้งยังรู้จักพูดจาแพร่กระจายออกไปทั่วทั้งสถาบันผู้คนทั้งในและนอกสถาบันต่างหลั่งไหลเข้ามาเยี่ยมเยียนตัว tighnari และคนนอกสถาบันนั้นต่างมาหาเขาเพื่อขอความร่วมมือจนวันหนึ่งความนิยมดังกล่าวนั้นได้ดึงดูดความสนใจของเจ้าหน้าที่มหามาตราเข้าการจัดตั้งกลุ่มและการจัดตั้งกองกำลังนี่เป็นลางสังหรณ์ของการทุจริตของทางวิชาการอย่างไรก็ตามหลังจากติดตามและสังเกตการอย่างลับๆเป็นเวลานานไซโน่ก็พบว่าสิ่งที่ทำให้ tighnari ได้รับการติดต่อจากคนอื่นบ่อยครั้งนั้นเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีเกินไปแถมตัว tighnari เองก็สนใจแต่เรื่องของวิชาการไม่สนใจที่จะสานสัมพันธ์กับผู้คนเท่าไหร่ถึงจะตอบรับคำขอความร่วมมือต่างๆแต่ก็จะพิจารณาแต่สิ่งที่เหมาะสมในการทำวิจัยเท่านั้นสุดท้ายไซโน่ก็ได้ข้อสรุปดังนี้เป็นบุคคลที่มีความสามารถซื่อสัตย์และสามารถพึ่งพาได้คนหนึ่งไม่มีแนวโน้มในการทุจริตทางวิชาการการเตือนภัยจึงถูกยกเลิกไปอาจจะเป็นเพราะความประทับใจในความบริสุทธิ์นี้นั่นเองเจ้าหน้าที่มหามาตราที่ต้องการอยู่ห่างจากพวกนักวิชาการมาโดยตลอดก็ได้ลดความระมัดระวังของตนเองลงหลังจากวันนั้นมาเขาก็ได้กลายเป็นเพื่อนกับ tighnari ในที่สุดเพราะการสั่งสมโชคชะตาแบบนี้เมื่อ tighnari ให้การยอมรับจึงได้วางรากฐานให้คู่หูคนใหม่สาวน้อยคนนี้มีชื่อว่าคอนเล่สินะไม่ดูหนังสือก็ไม่เป็นไรปลุกพลังใจขึ้นมาทุกคนสามารถเริ่มต้นเรียนสิ่งใหม่ๆได้เสมอเธอเองก็ไม่ต่างไปจากคนอื่นๆหรอกนะงั้นคาบเรียนแรกเป็นการสะกดชื่อตัวเองเป็นไงล่ะนี่คือครั้งแรกที่ตัวของ tighnari รับตัวคอนเล่เข้าเป็นศิษย์จากการไหว้วานของไซโนผู้ที่ชื่นชอบการทำวิจัยมีความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่ตนเองไม่รู้จักไม่ว่ามันจะสนุกหรือไม่ tighnari เองก็ไม่มีข้อยกเว้นและความอยากรู้อยากเห็นนั้นดูเหมือนจะมีมาแต่กำเนิดเลยด้วยในขณะที่เด็กวัยเดียวกันยังคงอ่านนิทานอยู่ tighnari ก็ได้ค้นตู้หนังสือทางวิชาการของคุณพ่อคุณแม่มาแล้วยืมหนังสือเรียนวิชาสามัญจากคุณพ่อที่เป็นนักกีฏวิทยาและขโมยภาพวาดลายฟอสซิลจากคุณแม่ที่เป็นนักชีววิทยาโบราณเพราะแบบนี้นั่นเอง tighnari ตัวน้อยที่คอยกอดหางของตัวเองไว้ในขณะที่ทำความรู้มากมายที่ทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจหลังจากที่อ่านหนังสือมากมาย tighnari ก็ค่อยๆพบว่าเมื่อเขารู้มากขึ้นก็ยิ่งอยากรู้ในสิ่งที่เขาไม่รู้ขึ้นไปอีกตัวอย่างเช่นทำไมคนอื่นถึงไม่มีหูและหางเหมือนกับครอบครัวของเขาหลังจากพลิกหนังสือโบราณที่เขาเจอที่บ้าน tighnari ก็พบต้นฉบับที่บรรพบุรุษทิ้งไว้ชุดหนึ่งเนื้อหาเกี่ยวข้องกับวาลูก้าชูนะในบันทึกระบุเอาไว้ว่าวาลูก้าชูนะเคยเป็นเผ่าพันธุ์ภายใต้บัญชาของสกาเลตคิงที่อาศัยอยู่ในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ซึ่งส่วนใหญ่มีขนสีอ่อนและใบหูขนาดใหญ่ที่ช่วยระบายความร้อนแต่เมื่อภัยพิบัติมาถึงอาณาจักรของสกาเลตคิงถูกล่มสลายขนของวาลูก้าชูนะที่รอดชีวิตจากความเมตตาของเทพแห่งพฤกษาก็ได้กลายเป็นสีเขียวไป เมื่อพูดถึงวาลูก้าชูนะตามที่ถูกบันทึกเอาไว้แล้วพวกเขาดูเหมือนสุนัขจิ้งจอกมากกว่าแต่ความหมายที่แท้จริงของชื่อคือสุนัขตัวใหญ่แห่งท้องทะเลทรายตามที่ได้ฟังเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งของฉันซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับป่าพูดว่ามีสิ่งเล็กๆประเภทหนึ่งที่เรียกว่าอารารานะอ้างว่าเป็นผู้รับผิดชอบในการตั้งชื่อวาลูก้าชูนะพออ่านถึงตรงจุดนี้ tighnari น้อยก็ตกตะลึงที่แท้ฉันก็เป็นสุนัขตัวใหญ่แห่งท้องทะเลทรายที่จริงแล้วบรรพบุรุษของ tighnari เคยอาศัยอยู่ร่วมกับวาลูก้าชูนะทำให้พวกเขาได้สืบทอดคุณลักษณะทางสายเลือดบางอย่างมาแต่ในสายตาของเด็กน้อยที่กำลังตื่นเต้นเรื่องนั้นมันไม่สำคัญ tighnari รีบขอให้คุณพ่อพาตัวเองออกไปสำรวจทะเลทรายในครั้งต่อไปด้วยสุนัขตัวใหญ่แห่งท้องทะเลทรายอยากกลับไปเยี่ยมชมทะเลทรายแล้วแต่ตอนจบกลับเกิดเรื่องไม่คาดคิดก่อนเดินเข้าไปในทะเลทรายอีกแค่ สองถึงสาม เมตร tighnari กลับรู้สึกวินเวียนเป็นลมแดดจนถูกส่งตัวกลับไปที่ป่าฝนทันที tighnari ที่ฟื้นขึ้นมาในบ้านไม้เศร้าเสียใจมากสุนัขตัวใหญ่แห่งท้องทะเลทรายเสื่อมถอยลงในรุ่นของฉันแล้วหลายปีผ่านไปเด็กที่โง่เขลาได้เติบโตขึ้นเป็นนักวิชาการที่น่าเชื่อถือและเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นเรื่องตลกในอดีตของ tighnari ในตอนนี้ไม่เพียงแต่รู้ว่าทำไมสิ่งเล็กที่ชื่ออาราระนะถึงได้ตั้งชื่อนี้และยังรู้ด้วยว่าทำไมเขาถึงวิงเวียนได้ง่ายในทะเลทรายสมัยก่อนสุนัขจิ้งจอกและสุนัขทางชีววิทยาพวกมันนั้นถือเป็นสุนัขเหมือนกันบางทีอาราระนะที่ตั้งชื่อนี้นั่นน่ะอาจจะมีวัฒนธรรมมากที่สุดเหตุผลหลังจากนั้นถึงจะไม่อยากยอมรับแต่ก็อาจมีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณพ่อเคยพูดขณะลูบหัวและพูดพร้อมรอยยิ้มว่าขนของเด็กคนนี้เขียวจนออกดำคงทนรับความร้อนของทะเลทรายได้อย่างลำบากแน่เรื่องราวแว่นขยายของผู้เริ่มต้น tighnari นั้นมักพกแว่นขยายติดตัวไปด้วยเมื่อออกสำรวจตามลำพังในป่าฝนมันเป็นของขวัญที่คุณแม่มอบให้เขามีน้ำหนักเบาเรียบง่ายมองแวบเดียวก็รู้ว่าเป็นเครื่องมือที่เหมาะสำหรับเด็กหูของเธอนั้นช่วยให้เธอได้ยินเสียงที่อยู่ไกลออกไปแล้วดังนั้นใช้แว่นขยายนี้ช่วยให้เธอได้มองเห็นสิ่งเล็กๆเถอะนะเพราะงั้น tighnari เลยใช้แว่นขยายนี้ส่องดูปุยขนหลังใบไม้เกล็ดผงบนปีกของผีเสื้อร่องรอยของงูในป่าฝนอาศัยการสังเกตทีละเล็กทีละน้อยผ่านการวิเคราะห์และสั่งสมจนได้รับการยอมรับล่วงหน้าจากคณะที่ใหญ่ที่สุดในซูเมรุและเริ่มต้นเส้นทางเชิงวิชาการกับนักปราชญ์จากภาควิชาชีววิทยา tighnari วางแว่นขยายที่เต็มไปด้วยร่องรอยสึกหรอจากการใช้งานลงบนจดหมายเชิญฉบับใหม่จากสถาบันเขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งสุดท้ายเขาก็ได้ดัดแปลงแว่นขยายที่อยู่เคียงข้างเข้ามาตั้งแต่เด็กอย่างระมัดระวังจนมันกลายเป็นเครื่องประดับที่สามารถประดับอยู่บนเสื้อผ้าของเขาได้เขารู้ว่าหลังจากที่เขาเข้าสู่รั้วสถาบันแล้วจะต้องเรียนรู้หนังสือที่ซับซ้อนลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆทั้งยังต้องได้ยุ่งเกี่ยวกับเครื่องมือซับซ้อนอีกมากมายแว่นขยายแบบเก่านี้เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นเท่านั้นตอนนี้มันไม่มีประโยชน์อีกต่อไปแล้วแต่มันจะกลายเป็นเพื่อนที่คอยร่วมทางสำหรับผู้ที่กระหายในความรู้อย่างเขาและจะติดตามตัวเขาออกไปสู่โลกกว้างต่อไปด้วยเรื่องราว vision ของ tighnari ในสถาบันไม่ว่าจะเรียนหรือทำงานต่างก็หลีกเลี่ยงการเข้าประชุมเชิงวิชาการต่างๆไม่ได้ผู้บรรยายยืนพูดจาฉะฉานอยู่ในห้องบรรยายและผู้เข้าร่วมการประชุมที่กระตือรือร้นซึ่งนี่คือสิ่งที่มักจะเห็นในการประชุมวิชาการแต่หากพูดกันตามจริงแล้วภายใต้การสำรวจทะเลแห่งห้วงความรู้อันกว้างใหญ่จะมีผู้แสวงหาความรู้ตัวน้อยคนใด ไม่เคยผิดพลาดบ้าง ในการประชุมทางวิชาการที่ tighnari ได้เข้าร่วม มีนักวิชาการท่านหนึ่งได้บรรยายในเรื่องที่ไม่ตรงกับเรื่องที่ tighnari รู้ในตอนนั้น tighnari เป็นเพียงแค่นักเรียนที่มานั่งฟังการบรรยายเท่านั้น เขาหันไปมองรอบๆโดยไม่รู้ตัว แล้วพบว่าทั้งนักเรียนอาจารย์คนอื่นๆที่อยู่รอบๆต่างไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรเลย จะทำยังไงดีล่ะ บางทีทุกคนอาจจะฟังรู้แล้วว่ามีปัญหา แต่เพราะหน้าตาทางสังคมเลยพูดออกมาในที่สาธารณะไม่ได้ หรือว่าปัญหานี้มีแต่ตัวเขาที่รู้กัน ถ้าไม่อธิบายออกไปให้ชัดเจน อาจจะเป็นการเผยแพร่ความรู้ที่ผิดๆก็ได้ แต่หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่ง tighnari ก็ตั้งสติและมั่นใจในความคิดของตนเอง ถึงทั้งสถานะและสถานที่ต่อหน้าจะเป็นอุปสรรค แต่ทัศนคติที่เข้มงวดต่อความรู้ก็เป็นฝ่ายมีชัย ความรู้ก็เหมือนดวงดาวที่ส่องแสงบนฟากฟ้ายามราตรีที่ไม่อาจมีสิ่งใดสั่นคลอนได้ ด้วยความคิดนี้ tighnari จึงยกมือขึ้น ขออภัยผมขออนุญาตขัดจังหวะสักครู่นะครับ เมื่อได้ยินน้ำเสียงอันยาวไวนักวิชาการบนเวทีประหลาดใจเล็กน้อย แต่ก็อนุญาตให้ tighnari ได้อธิบาย พอ tighnari พูดจบก็พบว่าวิธีการที่ tighnari พูดนั้นถูกต้อง หลังจากที่นักวิชาการผู้บรรยายได้รับข้อมูลที่เพียงพอแล้ว ก็ยอมรับการแก้ไขของ tighnari อย่างใจเย็น หลังจากฟังบทสนทนาจบแล้ว นักเรียนและอาจารย์คนอื่นๆ ก็ได้เข้าร่วมการอภิปรายครั้งนี้ด้วย ในการอภิปรายครั้งนี้ได้นำไปสู่แนวทางการวิจัยใหม่ tighnari ยังได้รับนามบัตรจากนักวิชาการที่มีชื่อเสียงในระหว่างอภิปราย พอเรื่องทั้งหมดจบลง tighnari ก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกโชคดีจัง อะไม่สิ ต้องพูดว่ามีความสุขจัง คนที่ศึกษาเล่าเรียนด้วยกันต่างก็เป็นผู้แสวงหาความรู้อย่างจริงจัง แต่ตอนนั้น tighnari เองก็ไม่คิดว่าในอนาคตยังมีเรื่องอีกมากมายที่ทำให้เขาทั้งรู้สึกโชคดีและมีความสุข พอจบการประชุม tighnari ก็ลุกยืนขึ้น หลังจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงดังแกรกขึ้นมา มันคือเสียงของวิชั่นที่ร่วงหล่นออกมาจากเสื้อผ้าและนอนนิ่งอยู่บนนั้น เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวประวัติของตัวละคร tighnari ต้องบอกเลยนะครับว่า tighnari เนี่ยเป็นชายหนุ่มที่ใฝ่หาในความรู้ เป็นคนที่มีจิตใจดีคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ แถมเบื้องหลังของเผ่าพันธุ์ของเขาเนี่ยยังมีความเกี่ยวข้องกับ Scarlet King หรือหนึ่งในราชาทะเลทรายในอดีตอีกด้วยนะ ซึ่งผมต้องบอกเลยนะครับว่ารู้สึกโชคดีมากๆครับที่คอนเล่ได้กลายไปเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ tighnari คนนี้ เชื่อได้ว่าในตอนที่คอนเล่โตขึ้นนะครับเขาน่าจะถูกสั่งสอนอย่างดี อีกทั้งน่าจะสืบทอดความรู้สึกถึงความจริงใจที่มีต่อป่าจาก tighnari ไปด้วยเช่นเดียวกันนะนะ ดังนั้น tighnari เนี่ยผมจึงถือว่าเป็นพ่อหนุ่มที่ค่อนข้างน่ารักและน่าเอ็นดูพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆล่ะครับรู้สึกชื่นชอบเจ้าตัว tighnari นี่ไหมสำหรับผมแล้วเนี่ยใบหูอันใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยพอมารู้ประวัติเข้าก็รู้สึกน่ารักพอสมควรเลยนะทั้งๆที่เอาจริงๆมองตอนแรกมันก็ดูน่ารักอยู่แล้วอะเนาะโอเคถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับตัว tighnari ก็สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับและหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ